สวัสดีค่ะวันนี้นะคะซินก็จะมารีวิวขนมจากฮ่องกงนะคะพอดีพ่อซินไปฮ่องกงมาแต่ว่าซินไม่ได้ไปด้วยนะคะ ก็เมื่อกี้อัดใกล้เสร็จแล้วแต่ว่าเมมเต็มซะก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะเดี๋ยวจะรีวิวขนมก่อนนะของเล่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ดูชิ้นแรกนะคะนี่คือไปฝากพี่น้องเราด้วยนะก็อาจจะซ้ำๆกันหน่อยนะเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สนิทกันนะคะ อย่างแรกเป็นข้าวเกรียบกุ้ง มีสามสามห่อ โอเค สามห่อ ต่อมาเป็นอันนี้นะคะเป็น เอ่อเหมือนลูกอมอ่ะ ก็มีหลายรสข้างหลังก็มีรส อันนี้คริสตัลเขาน่าจะเลียนแบบ เอ็ม แอนด์ เอ็ม หรือเปล่าแต่ว่าเป็นตัว S มีสิบชิ้นมีสิบถุงนะคะข้างในนี้ ก็เดี๋ยวฉีกมาแบ่งกันเนาะ ก็ต่อมานะคะอันนี้เป็นเหมือนแบบคล้ายๆฮานามิอ่ะ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอ่ะเหมือนฮานามิอ่ะ คล้ายๆกันอ่ะประมาณแบบเป็นแบบ ต่อมาเป็นเหมือนเหมือนเมื่อกี้แต่ว่าเป็นคนละรสกัน ต่อมาอันนี้เป็นลูกอมที่เปรี้ยวๆอ่ะ แต่ว่าเป็นรสโค้งนะคะ เขาบอกข้างในก็จะมีไส้อะไรพวกเนี้ย ต่อมาอันนี้เป็นเม็ดปอแปะมีสองถุง รสสตรอเบอรี่นะน่าจะใช่ ในนี้มียี่สิบห่อ หรือเปล่า น่าจะมั้ง ต่อมาเป็นเหมือนแท่งยาวๆรสสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆเป็นแท่งหนึบๆนะคะ ต่อมาเป็นมาม่าแผ่น อันนี้ข้างหลังเขาบอกว่าวิธีกินนะคะ กินเปล่าๆก็ได้กรอกใส่ปากใช้มือกินก็ได้กรอกใส่ปากก็ได้ กินกับเบียร์ก็ได้ ต่อมานะคะตอนแรกเห็นแบบแบบคิดว่ากูเดธรรมะ แต่ว่าอันนี้เป็น มันฝรั่งขี้เกียจ มันฝรั่งขี้เกียจเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ โอ้ยบอกความยาวเนี่ยคนฮ่องกงเขาดีเนาะบอกข้างในนี้มีกี่ถุงกี่ชิ้นอันนี้บอกว่า น่าจะนะน่าจะ ยาว ไม่รู้อ่ะอ๋อหนักสิบห้ากรัม เอ้ยสิบแปดกรัม น่าจะใช่นะไม่รู้เหมือนกันมั่วๆเอา ต่อมาเป็นเหมือนแบบ อย่างเงี้ยอธิบายไม่ถูก แบบเนี้ยเข้าใจไหมแบบเนี้ยเป็นแบบเนี้ย ต่อมา ต่อมานี้เป็นเหมือนลูกอมซ่าซ่า รสโซดา แล้วก็ต่อมาเป็นอันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าอะไร ลายไม่เหมือนกันแค่นี้ ต่อมาเป็นเคี้ยวหนึบ มีรสไม่แน่ใจว่าเป็นมะนาวโซดาหรือว่าโซดา รสองุ่นนะคะ ข้างในอ่ะข้างใน ข้างในเขาจะมีแบบแบบเหมือนเม็ดเม็ดอะไรก็ไม่รู้อะ รสโซดาแล้วก็รสโค้กค่ะ ต่อมาเป็นเมนทอสที่มันจะเป็นเหมือนชูชิยากันยุงเอาให้ดู แต่ว่านี่ยังไม่ได้กินเลยนะเราจะชิม เผ็ด ต่อมานะคะเป็นของเล่น อันนี้นะคะซื้อมาสามถุงเพราะแต่ว่าแพงอยู่นะสองร้อยกว่าบาท มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าคืออะไร รู้แค่ว่าเกี่ยวกับม้าโพนี่อ่ะ แบบนี้ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรอ่ะ ต่อมานะคะอันนี้มีอันเดียวนะของเรา เป็นตู้กดเจลลี่เบลลี่ ไอ้มันก็เหมือนแบบมันเหมือนคล้ายๆกับลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะแต่รสชาติหรือว่ารสขี้มูกอย่างเงี้ย รสชาติมันก็จะดีกว่าของแฮร์รี่พอตเตอร์อะ แต่ก็แย่ๆอยู่ รสบลูเบอร์รี่นี่แย่มากบลูเบอร์รี่เน่า ก็เป็นตู้กดนะคะก็เป็นกระปุกออมสิน ด้วยเพราะต้องต้องใส่เหรียญ ก็เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะ ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ติดตามด้วยนะคะถ้าเกิดไม่ดีหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย